สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการทำฟาร์มค่าหัวนะครับ ทุกคนครับก็สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือซื้อสคริปต์โปร Xenon Hub มาก่อนนะครับ แล้วสิ่งที่ผมแนะนำในการฟาร์มล่าค่าหัวนะครับ ก็คือโปรแกรม Synapse X นะครับ ถ้าไม่มีนะครับใช้ KRNL ได้นะครับ แต่ว่าโอกาสที่มันจะหลุดเนี่ยสูงนะครับ จะบอกว่าโปรแกรมรันเนี่ย Synapse X มันดีกว่านะครับสามารถซื้อได้นะครับในราคา 700 บาทนะครับ ก็เป็นของต่างประเทศนะครับผมนะต่อมานะครับมาดูกันเลยดีกว่า เข้า Discord Xenon V1 มาแล้ว คุณมียศแล้ว คุณรับสคริปต์เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ก็มาขีดสคริปต์ BF ก่อนนะครับ ได้สคริปต์มาปุ๊บนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ สูตรเดิม เอาสคริปต์มาสามบรรทัดนะครับ จากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ มาที่ส่วนของห้อง config นะครับ config เสร็จปุ๊บ คุณจะเห็นนะครับว่ามี config ปรับหลาย ๆ อย่างนะครับผม แต่ที่เราจะฟาร์มค่าหัวก็คือ bounty อันนี้นะครับก๊อป2ด้านล่างนี้มานะครับ2อันนี้นะครับก๊อปมานะครับผม มาเราไปที่ส่วนของ Synapse X นะครับ เราจะเห็นว่า Auto Execute เนี่ย ตอนแรกมันจะไม่มีแบบนี้นะครับ ตอนแรกมันจะโล่งนะครับ เข้ามาเนี่ย ให้เรานะครับคลิกขวาสร้างไปที่ new นะครับ ไปที่ text document นะครับ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมานะครับ ให้เราเอาสคริปต์เนี่ยที่เราได้มาจากบอทเนี่ยนะครับ ทุกคนก๊อปมาใช่ไหมสามบรรทัดเนี้ยเราก็มาใส่แล้วเราจะได้แบบนี้ใช่ไหมครับ ตอนแรกมันยังไม่มี 2 อันนี้นะครับ ไอ config 2อันเนี้ยไปก๊อปมานะครับ ไปก๊อปมาเลยให้มันอยู่ด้านบนสุดนะครับ แบบนี้นะครับ ห้ามมีเว้นแบบนี้อะไรแบบนี้ไม่ได้นะครับ เว้นแบบนี้ไม่ได้นะครับ ให้มันติดกันทั้งหมดนะครับ แบบนี้นะครับผม จากนั้นกดไฟล์แล้วก็เซฟแล้วก็ปิดนะครับ เพื่อความมั่นใจครับ เราเปิดดับเบิลคลิกดูอีกรอบ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ เราเปิดโปรแกรม Synapse X ขึ้นมาเลยนะครับ ใครที่เปิดหลายจอแล้วหลายรหัสนะครับ อย่าลืมนะครับเปิด Option Auto Launch กับ Auto Attach นะครับ แต่ถ้าเปิดแค่รหัสตัวเองนะครับ เปิดแค่ Auto Attach ก็พอนะครับ ไอ้5บรรทัดเนี่ยตัวอย่างแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ5บรรทัดนะครับ ห้ามเกินเลยแบบนี้นะครับ Enter แบบนี้ลงมาไม่ได้นะครับ และถ้าด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้เปอร์เซ็นต์22แบบนี้ให้ลบออกนะครับ เหลือแค่ LUA นะครับ แล้วใส่ขีด2ขีดแบบนี้นะครับ เท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะ error นะครับ ถ้าใครก๊อปมาจากมือถือแล้วส่งเข้ามาในคอมนะครับ มันก็จะมีปัญหาแบบนี้เยอะนะครับ จะได้5บรรทัดแบบนี้นะครับ เราก็เข้า Blox Fruits เลยนะครับผม ผมจะล่าค่าหัวให้โชว์นะครับ ซึ่งสิ่งที่ต้องมีนะครับ นั่นก็คือปืนคาบูชานะครับ คาบูชาเป็นปืนในเกม Blox Fruits นะครับผม ผม search ให้ดูนะครับ คาบูชานะครับ ปืนนี้นะครับของอูโซฟนะครับผม เดี๋ยวผมปิดเสียงเกมก่อนนะครับ นี่นะครับคาบูชานะครับได้มาจากเกาะโอซบนะครับผม นะครับใช้อยู่ที่ 1,500 fragment ในการซื้อนะครับ เข้าโปรเข้ามาแล้วนะครับมา run โปรให้ auto นะครับเห็นไหมครับ run ไวนะครับไม่ถึง5วินะครับแล้วเริ่มล่าคนได้เลยนะครับ control ด้านขวานะครับเป็นการปิดนะครับ ตอนนี้เราก็เปิดฮาคิดูก็ได้นะครับใครเป็นใครอะไรเงี้ยนะครับฟาร์มเรื่อยๆเลยนะครับคุณปล่อยจอทิ้งไม่ได้แบบย่อจอทิ้งไม่ได้เลยนะครับแล้วก็นอนรอได้เลยนะครับตื่นเช้ามาก็ได้ค่าหัวเยอะแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับถ้าไม่มีใครเปิด PVP นะครับผม จะเปลี่ยนคนไปเรื่อยๆรอใจเย็นๆนะครับอย่ารีบนะครับอันนี้มีแต่คนลงดันนะครับ <coughs> รอดูนะครับมันจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ให้นะครับ เราเจอคนแล้วนะครับแล้วก็มันจะฆ่าแบบนี้นะครับ <coughs> เราก็ได้ค่าหัวแบบนี้นะครับอันนี้คนอยู่ใน safe zone นะครับอะไรยิงไม่เข้านะครับ อันนี้ก็อยู่ใน safe zone นะครับ ใช่ป่าวะกูไม่รู้นะครับ นะได้ค่าหัวอีกแล้ว นะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับถ้าครบหมดแล้วทุกคนนะครับมันก็จะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับผม อันนี้เปิด PVP ไหมต้องดูนะครับเนี่ยถ้ายิงไม่เข้าเนี่ยก็แสดงว่าไม่ได้เปิดนะครับไอคนนี้เปิดไหมคนนี้เปิดนะครับ ค่าให้เห็นไหมครับแล้วมันจะเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ รอนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะปล่อยจอทิ้งไม่ได้เลยจริงๆไม่ต้องซีเรียสนะครับเรื่องนี้นะครับ
เข้าไปอาบน้ำก่อนนะ เตรียมตัวไปฉีดยาแล้ว
ประมาณนี้นะครับผมเปลี่ยนไปให้นะครับเห็นไหมครับว่ามันเปลี่ยนให้แล้ว นะครับ รอนะครับ จะโชว์เคสให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหมครับว่า run โปรนะครับใจเย็นๆนะครับ ดูเอาครับไล่ฆ่าคนเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ไม่มีการตัดต่อนะครับบอกเลยว่าผมไม่ตัดต่อนะครับ แบบว่าเล่นโชว์อย่างนี้เรื่อยๆเลยฟาร์มอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าคุณจะพอใจนะครับ เนี่ยยิงไปเรื่อยๆนะมันเปิดฮาคิสังเกตก็รอนะครับ เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ ตายแล้วเนี่ยใช่ไหม ไม่ตายแต่มันหนีมันตายแล้วเห็นไหมครับเราได้แล้วค่าหัว 8,000 นะครับ ไล่เรื่อยๆนี่อยู่ใน safe zone นะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับ อันนี้ไม่อยู่นะครับเนี่ยถ้ายิงแบบนี้แล้วมันหลบเนี่ยแสดงว่ามันเปิด PVP อยู่นะครับ เราไล่ยิงได้เลยนะครับ เห็นไหมครับได้ค่าหัวแล้วนะครับ ได้ค่าหัวอีกแล้วนะครับเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ออกเกมนะครับไม่ต้องไปตกใจนะครับโดนแบนอะไรหรือเปล่านะครับไม่โดนนะครับผม เห็นไหมครับได้อีกแล้วครับ ไม่โดนแบน 100% นะครับทุกคน ไม่โดนแบนย้อนหลังด้วยนะครับรับประกันนะครับ 100% นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ก็ปล่อยค้างไว้ได้เลยนะครับไม่ต้องไปทำอะไรนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้ว่างเปิดขนาดนั้นนะครับก็เปิดได้ชิวๆนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ7นาทีพอนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันนานเกินนะครับลงคลิปนานด้วยนะครับ ไม่รวมตัดต่อนะครับเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ